ดีค่ะ สำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะคะ ได้เปิด YouTube ยิปซีพลังจิตนะคะ จะแม่หมอกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณมาเห็นไพ่ยิปซีสำรับนี้ คุณกำลังจะโชคดีนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เงินทอง เงินเงินทองทองนะ หลักแสนหลักล้านเลย สำหรับตัวคุณเองคุณเป็นคนที่อย่างรู้ เอ่อ เหมือนคนที่แบบ รู้ไปทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่อง เก่งทุกเรื่อง มีความสามารถหลายด้าน สิ่งที่คุณขอคุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอน อาจจะเป็นคู่รักคนรักเก่า คู่แท้ของคุณจากอดีตชาตินะคะ จะเข้ามานะคะ นี่คุณจะสมปรารถนาทุกอย่างเลย เพราะว่า Judgment ขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังมี Knight of Cup และก็ยังมีไพ่ Six Cup นะคะ Six Cup นี่ก็คือเป็นไพ่ของความอดีตอะค่ะ คุณได้สำรับนี้คุณโชคดีแน่นอน คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลย คุณอยู่นิ่งๆ แล้วเดี๋ยวเหตุการณ์จะพาคุณไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูไพ่ยิปซีของยิปซีพลังจิตนี้ โชคดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ